สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับมาเติมข่าวสารฟุตบอลไทยเข้าสมองกันดีกว่าครับก็ถือว่าเป็นการทวนความจำของผมด้วยในทุกๆวันนะครับที่อาจจะมาสรุปเรื่องราวให้พวกเราได้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเรื่องของทีมชาติเนี่ยเหมือนบทสรุปในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเดือนกันยายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเตรียมทีมกันแบบไหนตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเรียกนักกีฬามาทยอยเก็บตัวทุกวันจันทร์และก็วันอังคารโดยจะดูว่าต้นสังกัดของนักบอลที่เรียกมาเนี่ยแข่งวันไหนถ้าเกิดว่าแข่งวันเสาร์เนี่ยจะเรียกมาเก็บตัววันจันทร์ถ้าเกิดแข่งวันอาทิตย์จะมาเก็บตัววันอังคารแต่ในแง่ของเชิงปฏิบัติเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าเดี๋ยวบางแมตช์จะมีเกมกลางสัปดาห์บางทีมต้องเดินทางกลับจากต่างจังหวัดในฐานะทีมเยือนแล้วถ้าเกิดว่าเขาปล่อยนักกีฬามาเล่นให้กับทีมชาติมาซ้อมเนี่ยก็เท่ากับว่าสโมสรก็จ่ายเงินเดือนนักบอลแบบฟรีๆแต่ไม่สามารถ control ได้เพราะต้องมาภาวะพะวงกับทั้งงานสโมสรและก็งานทีมชาติซึ่งจริงๆพอเข้าสู่ซีซั่นของลีกเนี่ยมันก็ควรจะเล่นในฐานะนักเตะอาชีพมากกว่าดังนั้นแผนที่ออกมาเรียบร้อยก็คงจะเป็นการเรียกมาเก็บตัวล่วงหน้า1สัปดาห์ก่อนที่จะเข้าสู่บทของ FIFA Day ในวันที่ 1-9 กันยายนนั่นหมายความว่าเด็กที่อยู่ในข่ายซึ่งตอนนี้มีการ list รายชื่อไว้แล้วนะครับใครที่อยู่ในชุดสุดท้ายเนี่ยจะถูกเรียกไปซ้อมก่อนล่วงหน้า1สัปดาห์สำหรับพวกที่เป็นตัวสำรองหรือไม่มีเกมการแข่งขันเลยเพื่อทำความฟิตก่อนโดยจะเรียกมาในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาก่อนจะต่อถึงเดือนกันยาดังนั้นบางคนอาจจะเรียกมาปุ๊บแล้วมีโปรแกรมในการไปเล่นกับสโมสรหรือว่าบางทีมอาจจะเรียกกลับไปเพื่อให้ไปนั่งเป็นตัวสำรองรอเปลี่ยนอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่สมาคมก็ยินดีที่จะปล่อยตัวกลับไปโดยส่วนนี้ก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่สมาคมต้องรับผิดชอบสมมติเอานักบอลมาซ้อมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ปรากฏว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มีแข่งเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเดินทางดูแลให้กับสโมสรไปหรือว่าอาจจะให้สโมสรจัดการแล้วก็มาเรียกเก็บทีหลังตรงนี้ก็แล้วแต่ตามตกลงแต่ว่าทิศทางในการทำงานดูแล้วจะง่ายกว่าแผนแรกดังนั้นในเชิงของเรื่องความฟิตเนี่ยก็อาจจะเบาใจไปได้หน่อยแต่ถ้าเกิดว่านักกีฬาไม่ทำร่างกายเลยในช่วง 3-4 เกมแรกของลีกเนี่ยฝ่ายฟิตเนสโค้ชอาจจะส่งข้อมูลเพื่อตัดปัญหาเลยคือชื่อเสียงก็สำคัญแต่ถ้าเกิดว่าความฟิตไม่ได้อาจจะโดนตัดชื่อทิ้งไปเลยเพราะการเล่นเนี่ยต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นกว่าชิงแชมป์อาเซียนจะมาเดินเล่นเหมือนคนหมดแรงไม่ขยับหาช่องเนี่ยตรงนี้โค้ชวังก็อาจจะอยู่ลำบากเหมือนกันในอนาคตฉะนั้นใครอยากติดทีมชาติก็ต้องดูแลตัวเองนี่คือแผนของ U23 เขาเนี่ยสิ่งที่ต้องโฟกัสกันต่อหลังจบชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกก็คือซีเกมที่เราเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมเอาเป็นว่าณตอนนี้เราชัดเจนนะครับว่าไทยลีกจะไม่หยุดโปรแกรมการแข่งขันแน่นอนซีเกมอยากเตะก็เตะไปไทยลีกก็แข่งขันไปด้วยแต่อาจจะมีอารุ่มอร่วยให้สำหรับบางสโมสรที่มีตัวนักเตะทีมชาติเยอะซะหน่อยและถ้าเกิดปล่อยมาให้เล่นทีมชาติเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการเล่นกับคู่ต่อสู้ในลีกก็จะเลื่อนให้เป็นบางคู่โดยจากการประชุมของสโมสรเนี่ยก็จะส่งทีมละ2คนแต่ในแง่การทำงานของโค้ชเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้นักกีฬาจากทุกทีมเขาอยากได้นักกีฬาที่ตรงกับสเปคและก็แผนการเล่นของเขาคราวนี้แต่ละชาติทำยังไงครับเราก็ต้องมานั่งตั้งคำถามกันว่าวันนี้เราไม่ได้หยุดลีกแต่ชาติอื่นๆเขาหยุดกันหรือเปล่าก็ฟังไว้เป็นแนวทางแต่ผมไม่สนับสนุนนะครับให้ทีมชาติไทยหยุดลีกเราทำถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าทุกชาติเนี่ยดูจะเอาจริงเอาจังอย่างล่าสุดอินโดนีเซียเนี่ยประกาศชัดเจนว่าพวกเขา จะหยุดโปรแกรมลีกเลยในช่วงที่มีซีเกมแข่งขันแล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการเก็บตัวก่อนทัวร์นาเมนต์1สัปดาห์เป็นการประชุมล่าสุดของลีกาอินโดนีเซียคือจริงๆเนี่ยสโมสรในอินโดก็ไม่พอใจหรอกครับแต่เมื่อลีกมันจัดมาแล้วเนี่ยพอถึงเวลาก็ต้องปล่อยตัวนักกีฬาทุกอย่างก็ต้องเจรจากันเพราะมันไม่ใช่กรอบปฏิทินของฟีฟ่ามันก็คุยไม่ง่ายเพราะว่าสโมสรไม่จำเป็นต้องปล่อยมาก็ได้ไม่ได้ผิดกฎและพอเป็นรุ่น U23 เนี่ยมันไม่ได้มีกฎเรื่องนี้รองรับเหมือนชุดใหญ่ด้วยอีกหนึ่งทีมครับที่เป็นคู่แข่งโดยตรงของไทยอยู่แล้วคือเวียดนามยืนยันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับว่าพวกเขาจะหยุดลีกก่อนซีเกม1เดือนเลยซึ่งซีเกมเนี่ยเตะ2อาทิตย์แล้วพวกเขามองไกลนะครับว่าจะหยุดยาวหากว่าเวียดนามสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชีย U23 ในช่วงเดือนมกราคมก็คือเตรียมงาน2ทัวร์นาเมนต์นี้ไปเลยเพราะเป้าหมายของเวียดนามเนี่ยเขาหวังถึงเป็นแชมป์เอเชีย U23 เลยนะครับยุคก่อนหน้านี้เคยทำได้มาแล้วในปี 2018 ตอนพัคฮังซอไปคุมทีมแต่เราต้องเข้าใจว่า U23 รอบนี้มันไม่ได้เข้มข้นไม่ได้มีผลต่อการคัดโควต้าโอลิมปิกฉะนั้นหลายชาติในเอเชียที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะส่งเด็กดาวรุ่งมาเพื่อมองไปถึงโอลิมปิกในปี 2028 คือเอาเยาวชนที่พร้อมจะขึ้นไปในชุดนั้นเนี่ยมาเล่นบ่มอายุสร้างกระดูกในชุดนี้ก่อนแต่พวกอาเซียนเราเนี่ยคือเราไปสู้เขาเนี่ยยังไงก็ลำบากเราก็ต้องหวังความสำเร็จที่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่จะว่าไปเวียดนามก็มีปัญหานะครับทีมอย่างกงอันฮานอยแล้วก็นามดิ่งซึ่งเป็น2ทีมใหญ่เนี่ยต้องเล่นในรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนคือช้อปปี้คัพแล้วก็ AFC Champions League คือถ้าเกิดหยุดวีลีกให้แต่พวกเขาก็ต้องแข่งในรายการนานาชาติฉะนั้นทางออกก็คือขอตัวไว้ก่อนแล้วก็พอแข่งเสร็จก็จะปล่อยนักกีฬาไปสมทบภายหลังขณะที่ลีกอื่นๆนะครับก็มีการคละกันพอสมควรในเรื่องของแนวคิดอย่างมาเลเซียชัดเจนว่าไม่หยุดโปรแกรมแข่งขันแน่ทำเหมือนไทยลีกตอนนี้เลยเช่นเดียวกับสปป.ลาวส่วนสิงคโปร์จะหยุดให้ก่อนแข่งขันซีเกม1เดือนเลยให้เตรียมทีมเต็มๆแต่ว่ายังมีอีกหลายชาติที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะครับเรื่องของโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเมียนมาบรูไนฟิลิปปินส์และก็ติมอร์ส่วนกัมพูชาเนี่ยพวกเขาเว้นโปรแกรมลีกไว้แล้วให้ทีมชาติได้ซ้อมประมาณ2สัปดาห์ก่อนจะเข้าสู่ซีเกมก็ต้องมาจับตาแหละครับว่ากัมพูชาจะเอายังไงกับซีเกมครั้งนี้จะถอนตัวไหมเพราะว่าล่าสุดคณะกรรมการโอลิมปิกของประเทศไทยเนี่ยยืนยันว่ากัมพูชาส่งรายชื่อนักกีฬามาแข่งขันเพียงแค่57คนนะครับก่อนหน้านี้มาเป็นพันก็เป็นว่าโอกาสถอนตัวมีแน่นอนแต่จะเอาไงก็รีบตอบนะครับไม่ได้เสียดายอะไรแต่พูดตรงๆว่ารำคาญเจ้าภาพก็จะได้รู้นะครับว่าต้องรองรับยังไงทั้งที่พักการเดินทางนี่คือเรื่องสำคัญที่ส่วนรวมเขาต้องการคำตอบไม่ใช่ปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้พูดถึงเรื่องของการเก็บตัวนักกีฬาเนี่ยนะครับเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับมหกรรมกีฬาที่น้องๆหรือว่าพี่ๆในวงการเนี่ยโหก็จะออกมาพูดเรื่องนี้กันเป็นแถวเลยนั่นก็คือเรื่องของเบี้ยเลี้ยงในการได้รับต่อการฝึกซ้อมปรากฏว่านี่4เดือนแล้วนะครับนักกีฬาเนี่ยซ้อมไปโดยที่ไม่ได้เบี้ยเลี้ยงท้ายที่สุดเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ได้คงจะมีการเบิกจ่ายกันแบบล่าช้าย้อนหลังแต่ผมถามหน่อยเถอะครับว่าไอ้ปฏิทินกีฬาพวกเนี้ยซีเกมเนี่ยมันจัดมากี่ปีแล้วและมันก็รู้อยู่แล้วว่าซีเกมมันจัดทุก2ปี มันไม่มีงบสำรองอะไรที่มันจะจ่ายได้เลยแหละครับคือถามว่ามันติดปัญหาอาจจะติดกันได้สักเดือน2เดือนเนี่ยผมว่ามันยังพอทนแต่นี่มัน4เดือนแล้วอย่างซีเกมเนี่ยนักกีฬาเก็บตัวสัก6เดือนคุณติด4เดือนแล้วนักกีฬาต้องไปแข่งขันที่ต่างประเทศกลับมาผมว่าบางคนเพิ่งจะได้เบี้ยเลี้ยงอันนี้ผมขอพูดแทนนะครับอย่างสมาคมกีฬาใหญ่ๆที่นักกีฬาเขาเป็นอาชีพด้วยทั้งฟุตบอลหรือว่าวอลเลย์บอลเนี่ยคงไม่สะดุ้งเท่าไหร่เพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขาก็มีสตุ้งสตางค์พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แต่สมาคมกีฬาเล็กๆที่มีนักกีฬารุ่นใหม่เนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีสตุ้งสตางค์นะครับไม่ได้มีเงินเก็บเขาก็มาซ้อมเป็นนักกีฬาหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองพยายามโฟกัสที่ผลงานให้เต็มที่หวังจะได้เหรียญเอาเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาตินี่คือวงจรชีวิตของนักกีฬาสมัครเล่นในบ้านเราที่บอกว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติพวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางทีพูดไม่ออกแต่พวกนักกีฬาตัวเก่าเนี่ยโอ้โหเขาพูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอย่างพี่ต๋องศิษย์ฉ่อยเนี่ยกลับมาช่วยทีมชาติคือเคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าซ้อมจนไม่มีเงินเนี่ยต้องไปกู้นอกระบบมาเพื่อเอามาหล่อเลี้ยงชีวิตในการที่จะได้ซ้อมต่อโดยที่ไม่ได้เสียสมาธิว่าเฮ้ยกูจะกินตอนไหนกูจะมีเงินหรือเปล่าจะเดินทางไปซ้อมได้ยังไงถ้าต้องมานั่งคิดเรื่องเงินทุกวันกลายเป็นว่าทุกคนก็ตัดปัญหาเอาเงินก้อนมาเลยทีเดียวแล้วแข่งเสร็จได้เหรียญก็ค่อยไปปลดหนี้ผมถามเลยว่าแนวคิดแบบนี้มันใช่เหรอครับกับการเป็นนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติคือไม่ต้องให้เงินเขาเยอะก็ได้ให้ตามที่มันจ่ายตามกำหนดแต่มันต้องให้ตรงเวลาแล้วนี่ยังไม่รวมเรื่องของแต่ละสมาคมด้วยนะครับเช่นต้องซื้ออุปกรณ์ฝึกซ้อมผมเคยได้ข่าวนะว่าบางสมาคมเนี่ยโหเล่นกันแบบว่าเบิกของมาปุ๊บเนี่ยให้นักกีฬาไม่ถึงตามโควต้าแล้วก็เอาไอ้โควต้าที่กักไว้เนี่ยเอามาขายนักกีฬาซึ่งไอ้ประเภทกีฬาที่มันต้องใช้ผู้อุปกรณ์ฝึกซ้อมเนี่ยคุณก็ไปนึกกันเอาเองแล้วกันว่ามันมีกี่ประเภทพูดตรงๆนะครับว่ามันบั่นทอนใจของนักกีฬามากแล้วเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราไม่อายเขาเหรอที่นักกีฬาเนี่ยควรต้องทำผลงานให้ดีเพื่อจะเป็นเจ้าเหรียญทองในอาเซียนแต่วันๆต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยกูจะได้เงินเมื่อไหร่กูจะหาเงินที่ไหนว่าในการใช้ชีวิตเพื่อจะซ้อมคือตอนนี้นะครับมีการกดดันไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติให้แก้ปัญหาภายใน2สัปดาห์นี้ถ้าเกิดไม่คืบหน้าต้องยื่นเรื่องไปให้รัฐบาลและถ้าเกิดมันถึงจุดนั้นเนี่ยการต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยมันจะมีความภาคภูมิใจอะไรวะแล้วเนี่ยคือปัญหาเดิมๆนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่เลยผมทำข่าวมากี่ปีไอ้เบี้ยเลี้ยงออกช้าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกก็ฝากผู้บริหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองเนี่ยถ้าถึงระดับนั้นยังช่วยแก้ไขสั่งการอะไรโดยเร็วไม่ได้ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าปัญหาไทยกัมพูชาก็เห็นกันอยู่บางทีเกิดเป็นคนไทยที่บอกว่าอะไรก็ได้สบายๆแต่เราทุกคนเนี่ยต้องกินข้าวไม่ได้กินขี้นะครับการจะใช้เงินทุกวันนี้มันก็ต้องใช้แบงค์ไม่ได้ใช้ใบไม้ก็ฝากทุกท่านที่มีอำนาจเนี่ยช่วยจัดการละกันผมเนี่ยเป็นเพียงแค่นักข่าวก็เปรียบเทียบจะเป็นหมาเนี่ยก็เป็นหมาเฝ้าประตูบ้านก็ได้แค่เห่าส่งเสียงให้คนได้ยินเพื่อให้มันเกิดการช่วยเหลือก็หวังว่าพวกท่านจะไม่ใจร้ายใจดำกับนักกีฬาทุกคนที่เสียสละเพื่อประเทศชาติในช่วงเวลานี้คราวนี้ขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนแรงนะครับและเป็นประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนทั้งการเมืองและก็กีฬาหลังจากที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยยืนยันนะครับเพิกถอนที่ดินเขากระโดงคืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.
ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ได้ให้อำนาจกับอธิบดีกรมที่ดินดำเนินการเรื่องนี้โดยในเนื้อที่ 5,000 ไร่เนี่ยมันก็มีส่วนของชาวบ้านและก็ภาคเอกชนซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่วนที่เป็นประเด็นเนี่ยในเชิงของกีฬามันก็คือสนามช้างอารีนาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือว่าสนามแข่งรถเอาเป็นว่าผมเคยโพสต์เรื่องนี้แล้วนะครับและยืนยันว่าให้ทำตามความถูกต้องผมไม่ได้มีประเด็นนะครับกับการจัดการของคุณภูมิธรรมในเรื่องของเขากระโดงแต่ผมติดใจเรื่องของกัมพูชามากกว่าฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าคุณทำเร็วต้องไปให้สุดก็หวังว่าทุกๆเรื่องมันต้องเร็วแบบนี้เหมือนกันคราวนี้ในมุมนี้มันเดินทางมาถึงข้อชัดเจนก่อนยุคของเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะมันก็สู้กันมาหลายศาลจนมันจบศาลฎีกาฉะนั้นตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกาเมื่อจบที่การขอที่คืนมันก็ต้องมาคุยขั้นตอนนะครับว่าจะทำยังไงโดยทางฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยก็มีข่าวล่าสุดว่า7สิงหาคมนี้เวลา 10 โมงเช้าเขาจะส่งคนออกมาชี้แจงตอนแรกเนี่ยคิดว่าพี่เนวินจะออกมาพูดเองแต่สุดท้ายน่าจะเป็นฝ่ายกฎหมายแหละครับที่จะออกมาพูดแล้วก็มีชาวบ้านบุรีรัมย์ผู้ประกอบธุรกิจบริษัทนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของโฉนด 995 รายที่รวมพื้นที่เนี่ย 5,083 ไร่แล้วเขาบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะเปิดให้สื่อเนี่ยลงดูพื้นที่จริงในวันนั้นด้วยคราวนี้ตามหลักการถ้าเกิดภาครัฐขอที่คืนเนี่ยก็ต้องดูคำสั่งนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตามที่มีการประกาศออกมาเนี่ยมันมีผลบังคับใช้เรียบร้อยแล้วว่าน่าจะต้องมีการรื้อถอนดังนั้นตามคำพิพากษาเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่ของรัฐจะกลายเป็นผู้บุกรุกทันทีแต่คราวนี้มันก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ารื้อถอนไปแล้วเนี่ยทางรฟท.ไม่ได้เอาที่ไปใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยมันก็แค่เอาโฉนดคืนกลับไปแล้วก็มาทำสัญญาเช่าให้มันชัดเจนในอดีตที่ผ่านมาก็ต้องมีการปรับหรือว่าจ่ายค่าเช่าย้อนหลังตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าในแนวทางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยทิศทางของกีฬาจะเป็นยังไงแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยถ้าเกิดว่าช้างอารีนาไม่ได้อยู่ต่อเนี่ยก็จะโยกไปใช้สนามเขากระโดงก็คือบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมที่เป็นพื้นที่ของอบจ.บุรีรัมย์คือตรงนั้นเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานในการจัดการแข่งขันทั้งไทยลีกและก็ระดับนานาชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตามกฎเนี่ยถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงสนามมันต้องแจ้ง AFC หรือว่าไทยลีกล่วงหน้าโดยที่ผ่านมาเนี่ยช้างอารีนาก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับปรับปรุงพื้นหญ้าทำระบบใหม่เพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่สุดท้ายตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรยากมากๆนะครับเพราะว่าศาลมันตัดสินถึงฎีกาแล้วเนี่ยมันจบสิ้นหมดก็ต้องว่ากันไปตามคำพิพากษาแต่ในมุมของการออกโฉนดโดยมิชอบจากคำพิพากษาเนี่ยก็ต้องไปดูว่าทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาสรุปให้พวกเราฟังกันอีกทีดีกว่าขยับไปดูเรื่อง soft ๆกันหน่อยดีกว่านะครับกับการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็อาจจะมีคนสนใจบ้างไม่สนใจบ้างแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นถ้าเราจะไปฟุตบอลโลกในอนาคตก็ต้องเริ่มจริงจังกันสักทีนึงกับเรื่องของแผนในการสร้างยูทลีกต่างๆตอนนี้ลีก U21 ที่ปรับมาจาก U23 เนี่ยนะครับเขามีการเปิดรับสมัครกันไปเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ปิดอย่างเป็นทางการแต่เขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่แข่งขันในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่หนองบัวเป็นแชมป์แล้วก็บุรีรัมย์เป็นรองแชมป์เนี่ยจะได้สิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมก่อนก็ให้ตอบ confirm กลับมาว่ามีใครสนใจที่จะสมัครต่อบ้างปรากฏว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมี8ทีมนะครับตอนนี้เหลือ6ทีมที่ตอบรับไล่ตั้งแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดหนองบัวพิชยะ ชลบุรี FC และก็การท่าเรือโดยมี2ทีมที่อยู่ในฤดูกาลที่แล้วคือสุพรรณบุรีและก็ระยองที่ถอนทีมไปคราวนี้อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับก็คือสโมสรใหม่ที่สนใจเพราะตามแผนเนี่ยอยากให้มีขั้นต่ำ8ถึง12ทีมคืออยากดันให้มากกว่าเดิมเพราะว่าฤดูกาลก่อนมีแค่8ตามเป้าหมายอยากได้เยอะ16ทีมเลยแต่เป็นไปไม่ได้ผมบอกนะครับว่ามันจัดยากเพราะว่ากฎเกณฑ์ในเรื่องของกรอบอายุเนี่ยนักกีฬาวัยเนี้ยมันเล่นอาชีพแล้วถึงแม้จะเล่นในไทยลีก1ไม่ได้ก็เล่นไทยลีก2ไทยลีก3ได้พอเอามาทำลีกเยาวชนแบบเพียวๆเนี่ยผู้บริหารต้องเข้าใจก่อนว่าตัวนักกีฬาของแต่ละสโมสรมันไม่พอเพราะว่าไม่มีใครเอานักกีฬามานั่งรับเงินเดือนเป็นสำรองเพื่อจะรอแข่งในลีก U21 หรอกครับเขาก็พยายามไปเสริมผู้เล่นที่เป็นระดับซีเนียร์เก๋าเกมมากประสบการณ์และดูการเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเคยเงินเดือน100,000 150,000เนี่ยเหลือ 5-6 หมื่นทั้งนั้นเขาก็ต้องเอาแบบที่ใช้ได้เลยเอาไว้ในทีมแล้วส่วนพวกเด็กๆเนี่ยก็ไปหาเวทีในไทยลีก2ไทยลีก3แล้วเดี๋ยวไทยลีก1ก็ไปสอยตัวในฤดูกาลต่อไปมันก็เป็นวัฏจักรของมันอยู่แล้วแต่ถามว่าทีมน้องใหม่ที่สนใจมีไหมมีนะครับเช่นพลังการอุทัยธานีและก็เกษตรศาสตร์เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยื่นเอกสารตอบรับเข้าร่วมอย่างเป็นทางการและก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายจะ confirm หรือเปล่านะครับฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยจาก plan ก็คืออีกประมาณ6สัปดาห์ที่ลีก U21 เนี่ยจะกลับมาแข่งขันแต่ถ้าเกิดว่ามันเตะไม่ทันเนี่ยผมว่าเขาก็เลื่อนไปอีกได้แต่ว่าการจะแข่งขันลีก U21 เนี่ยหลายสโมสรต้องเติมผู้เล่นในตลาดซื้อขายรอบนี้แหละครับเพราะมันจะมีผลต่อการใส่รายชื่อตามกฎของไทยลีกอยู่แล้วฉะนั้นไอเดียที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันช่วยได้อย่างแน่นอนก็คือคุณไม่ต้องปรับเป็นลีกสำรองก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองคุณก็ใช้ชื่อ U21 เหมือนเดิมนี่แหละครับแต่ว่าข้างในเนี่ยคุณสอดไส้ไปเลยก็คือยืนพื้นให้ใช้เด็ก U21 ขั้นต่ำใน11ตัวจริงเนี่ยกี่คนระบุไปเลยว่าห้ามเปลี่ยนออกขั้นต่ำกี่นาทีอะไรก็ว่าไปและต้องมีตัวจริงเล่น90นาทีกี่คนก็ใส่ให้มันชัดเจนเขียนกฎมาได้นี่จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ทีมเพิ่มเนี่ยคุณก็ลองไปเฉลี่ยดูว่าแต่ละทีมที่มันอยู่ในลีกตอนนี้มันมีนักกีฬา U21 ในทีมเนี่ยกี่คนหรือว่าเด็กอายุต่ำกว่า21เนี่ยอย่างน้อยเกิน 5-6 คนไหมคุณก็ไปเอาพวกโควต้าต่างชาติที่ไม่ลงสนามในเกมไทยลีกแล้วก็บรรดาผู้เล่นไทยที่อายุเกินเนี่ยบวกเข้าไปในโควต้าเสริมพวกนี้อีกทีมอื่นเขาจะได้คิดว่าเฮ้ยแบบนี้เขามีโอกาสส่งได้เพราะเขาไม่ต้องหาตัวนักกีฬาเพิ่มและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาได้ลองทีมไม่ต้องหาเกมอุ่นเครื่องมันก็เป็นรายการที่เอามีเงินรางวัลด้วยมีค่าเดินทางให้เล็กน้อยตามระยะทางที่ไปเยือนทีมต่างๆและผมมองว่าดีด้วยซ้ำนะครับไปเสนอสปอนเซอร์ก็ได้อย่าไปคิดเองว่าสปอนเซอร์จะไม่พอใจไปคุยกับเขาสิครับว่าถ้าเกิดเด็ก U21 มันเตะกันเองเนี่ยมันมีสักกี่ทีมที่มีนักกีฬา U21 เนี่ยเหมือนกันทุกทีมอย่างฤดูกาลก่อนสุพรรณเนี่ยเด็กก็อายุ 16-18 การท่าเรือก็มีเด็ก 17-18 พอเจอกันกับบางทีมมันก็มีระยะห่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวต่างชาติมีตัวไทยที่ไม่ลงสนามในเกมไทยลีกมาประคองความเข้มข้นมันก็จะดีมากขึ้นและเชื่อเถอะครับถ้าเกิดว่าคุณแข่งกันแบบเพียวๆเนี่ยไม่มีพวกโควต้าต่างชาติไม่มีพวกโควต้าอายุเกินมาคุณไปดู U21 U23 ไหนบอกว่าทำเอาไว้เนี่ยให้โค้ชเขาใช้งานตอนที่ชิกายะมาหรือว่าโค้ชวางมาเนี่ยมีกี่คนครับที่มาจากลีกสำรองส่วนใหญ่ที่เล่นลีกสำรองเนี่ยมันก็ขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรกันทั้งนั้นตอนนี้ควรจะไปหาคำตอบว่าทำยังไงให้ลีก U21 ที่มันมีเนี่ยมันสามารถเตะได้ระยะยาวมากกว่า4เดือนเพราะทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ยผมไม่ได้พูดเลยนะครับว่ามันไม่ดีมันควรจัดต่ออยู่แล้วแต่มันต้องปรับให้มันเกิดการส่งแข่งขันของทุกๆทีมที่เขายอมรับกันได้ตีโจทย์ให้แตกครับว่าคุณต้องการจะปั้นเด็ก U21 ฉะนั้นปั้นมาไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะได้นักกีฬา11คนจากทุกทีมเข้าสู่ทีมชาติมันก็มีดีบ้างร้ายบ้างคุณต้องเอาพวกตัวต่างชาติกับนักเตะไทยตัวเก๋าเกมเนี่ยมาช่วยในการสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กพวกนี้ดังนั้นที่เขาส่งเรื่องไปตามแนวทางที่ผมพูดเนี่ยและผู้บริหารตีกลับเนี่ยผมขอพูดตรงนี้อีกครั้งนะครับว่าเอากลับไปพิจารณาใหม่เถอะไม่อย่างนั้นทีมมันก็จะไม่เต็มลีกมันก็จะรันไม่ได้ฤดูกาลที่แล้วผมก็พูดแบบนี้แหละครับก็มีแฟนบอลบางส่วนไม่พอใจหาว่าผมเนี่ยอะไรก็ขัดอย่างเดียวผมเสนอแนวทางทุกครั้งเวลาผมพูดนะครับแล้วมันก็เปลี่ยนจริงๆอย่างครั้งที่แล้วผมบอกว่า U23 จัดไปเนี่ยไม่เกิดหรอกเพราะว่านักกีฬา23เนี่ยมันเก่งแล้วก็ต้องถอยลงมาปรากฏว่าเป็น U21 เนี่ยมันน่าควรจะศึกษาปัญหาจากครั้งก่อนเพื่อเอามาปรับให้มันเกิดคุณภาพสำหรับพวกเรามากที่สุดฉะนั้นก็ฝากผู้บริหารสมาคมเนี่ยพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับพอไล่จาก U21 ปุ๊บเนี่ยมาต่อ U20 ถ้าว่ากันตามหลักนะครับหลังจากดึงสิทธิ์คืนมาจากบุรีรัมย์ก็คือจริงๆพอตกรอบปุ๊บเนี่ยก็หมดการทำงานของบุรีรัมย์และที่เซ็น MOU กับทางสมาคมกลายเป็นว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยสุญญากาศเลยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไอ้พวกแฟนบอลสายด่าเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาให้สมาคมกลับมาทำเถอะน่าทำได้ดีกว่าตอนนี้ไม่รู้ดีกว่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ยังไม่ได้ทำครับเพราะแนวทางในการจ้างโค้ชเนี่ยถ้าตาม mindset เนี่ยชัดเจนนะครับว่าเอาโค้ชมาล่วงหน้าคุณต้องมาจ่ายเงินเดือนทุกเดือนผมเข้าใจว่ามันเปลืองแต่ผมคิดว่าตาม step เนี่ยเขาแต่งตั้งก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มประมาณ6เดือนฉะนั้นทัวร์นาเมนต์ของ U20 เนี่ยมันจะแข่งปีหน้าคือเดือนตุลาคมณวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่งไม่ได้ส่งนักกีฬาไปแข่งต่างประเทศเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดทุกอย่างแบบนี้นะครับเด็กทุกคนที่อยู่ในข่ายเนี่ยควรจะมีโอกาสเรียกมาฝึกซ้อมโดยฝ่ายเทคนิคครับวันนี้คุณมีแอนโทนีฮัสซันนั่งผอ.อยู่เขาก็ไปดูบอลจริงจังมาหมดและผมก็ได้ยินว่าเขามีไอเดียนะครับอยากจะทำข้อมูลมากมายเกี่ยวกับการสร้างฐานของผู้เล่นจริงๆโดยที่เราเนี่ยต้องมีข้อมูลของเรานะครับไม่ใช่เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปให้กับต่างชาติเขาเก็บเป็นฐานข้อมูลแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องไปซื้อข้อมูลตัวเองเอาเป็นว่าความหมายที่ฮัสซันต้องการเนี่ยเขาอยากจะสร้าง Data Philosophy หรือว่าดูนะครับว่าอัตลักษณ์ของเราอ่ะผู้เล่นเราเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบไหนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งซึ่งพวกเนี้ยเขาคงไม่ได้คิดเองหรอกครับเขาก็ไปดูแหละว่าเด็กไทยเนี่ยมันมีฝีไม้ลายมือแต่ละตำแหน่งเป็นยังไงบ้างแล้วก็คุยกับโค้ชแลกเปลี่ยนกันแต่ทีมงานเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเขาก็พยายามจะต้องลองจากการที่เขาต้องทำทีมหรือว่าเห็นความเคลื่อนไหวของเด็กสักชุดหนึ่งและวันนี้ตองกวินธรรมสัจจานันท์กับโค้ชเต้ยภานุพงศ์ผิวอ่อนเนี่ย สัญญาก็ยังไม่ยกเลิกนะครับเป็นทีมงานของนิชิกายะแต่ยังทำงานกับสมาคมต่อรับเงินเดือนต่อที่ปลดไปเนี่ยก็เป็นทีมงานของกายะในบางส่วนฉะนั้น2คนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงการเป็นเฮดหรอกแต่ว่าเขาเป็นมดงานที่ทำงานได้คุณจ้างเขามาแล้วเนี่ยคุณก็ให้เขาสเกลเลยอาจจะเอาอาจารย์แดงทรงยศมาช่วยก็ได้ตั้งทีมตรงนี้เซตนะครับเพื่อฝึกซ้อมแล้วก็เก็บข้อมูลของเด็ก U20 ที่อยู่ในข่ายจะไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในปีหน้าเนี่ยตอนนี้มันมีเด็กสักอายุ 18-19 เนี่ยจากทีมไหนบ้างเล่นอยู่ที่ไหนจะทำแคมป์เก็บตัวได้กี่รอบเพราะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมติฮัสซันเนี่ยเขาเสนอแผนนี้ไปเนี่ยสมาคมต้องรีบรับเลยนะครับเนื่องจากว่าฮัสซันเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกว่าจะมาคุมทีมชาติเยาวชนคือถ้าเขาเลือกได้เนี่ยผมว่าเขาคุมทีมชาติชุดใหญ่แต่ว่าณวันนี้เนี่ยไหนๆเขาอยากจะสร้างฐานข้อมูลสเกลซึ่งผมได้ข่าวว่าเขาพยายามไปติดต่อเลยนะครับว่ามันมีบริษัทไหนบ้างที่จะสร้างซอฟต์แวร์เก็บข้อมูลนักฟุตบอลของเราเพื่อไม่ให้ข้อมูลเนี่ยมันรั่วไหลไปยังต่างประเทศคือคู่แข่งก็จะสเกลเราไม่ได้ง่ายในฐานข้อมูลเชิงลึกอาจจะมีจากพวก Wyscout ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เขาซื้อกันอยู่แล้วในสโมสรฟุตบอลเนี่ยแต่มันก็เป็นข้อมูลที่ยังไงก็ไม่ลึกเท่าการเก็บและบันทึกจากแนวทางที่เรารู้กันเองว่าเด็กไทยหรือว่าพวกลูกครึ่งต่างชาติเนี่ยจะต้องมีความสามารถแบบไหนถึงจะเหมาะสำหรับคำว่าทัพช้างศึกตรงนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเขามีแผนสมาคมอย่าไปเสียดายเงินนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราไม่มีข้อมูลเลยนะครับที่เก็บไว้แบบเป็น database ของตัวเองอ่ะใครก็มาล้วงไม่ได้เนี่ยเราไม่มีนะครับเรามีแต่ข้อมูลที่ไปขายให้กับต่างประเทศหรือเปิดให้เขามาเก็บข้อมูลกับเราคือโค้ชแต่ละคนบางทีก็ไม่ได้ส่งงานกันหรือว่าบางคนคุยกันได้ส่งงานต่อกันแต่ก็เป็นการส่งงานในระบบที่มันไม่ใช่ worldwide ที่ทุกๆคนเนี่ยไม่สามารถดูได้และฮัสซันเนี่ยมีแนวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กอายุอาจจะเป็น17หรือว่าต่ำกว่านั้นถ้าเกิดสมาคมทำเนี่ยควรจะมีฐานข้อมูลให้กับอีชีได้ดูเลยเพื่อเขาได้ติดตามฟอร์มว่าเด็กคนไหนเนี่ยมันอยู่ในข่ายบ้างไม่ใช่เพียงแค่อายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่มันไม่ใช่ข้อมูล Excel แล้วครับมันต้องเป็นข้อมูลถึงขนาดว่าตอนอายุ15เด็กคนนี้เล่นเป็นสไตล์ยังไงแล้วถูกตามโจทย์ที่สมาคมเนี่ย list เอาไว้กี่ข้อสมมติว่าเด็กคนนี้ตอนอายุ15ทำได้7ข้อจาก10ข้อขาดอีกข้อเดียวเนี่ยจะไปเท่ากับแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมชาติชุดใหญ่ยุคปัจจุบันผมว่าแบบเนี้ยโค้ชเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาเด็กคนนี้มาซ้อมแต่เนิ่นๆเพราะว่าอายุไม่เกิน19ปีเด็กคนนี้จะเก่งและสามารถเล่นชุดใหญ่ได้เลยเด็กเราก็จะโตไวขึ้นมีการผลัดใบที่เยอะขึ้นแล้วมีคุณภาพไม่ใช่เหมือนแบบโค้ชอยากจะใช้เอาคนนี้เข้ามาแต่สุดท้ายมันก็เล่นไม่ได้เนื่องจากพื้นฐานไม่ดีพอแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลที่มาที่ไปที่จะมารองรับว่าทำไมเขาถึงเรียกเด็กคนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ใช้สายตาดูเท่านั้นมันต้องมีข้อมูลสถิติตัวเลขรองรับและผมบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยต้องเปิดเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับเพื่อให้มีทีมงานชัดเจนไปดูงานก็ได้อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเขามีเป็นฝ่ายเลยและสโมสรอื่นเนี่ยก็มีอาจจะลดหลั่นกันไปตามเงินทุนที่แต่ละทีมจ่ายไหวแต่ขึ้นชื่อว่าทีมชาติไทยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แก้เกมกันแล้วนะครับเพียงแค่พักครึ่ง15นาทีเขาแก้กันในสนามพอล่าสุดกฎ AFC เนี่ยเขาก็ให้เอาแท็บเล็ตลงไปในสนามได้แล้วผมเห็นชาติที่เขาพัฒนาเนี่ยโอ้โหเขาถ่ายวิดีโอจากข้างบนส่งลงมาปุ๊บเขาวิเคราะห์กันเหมือนวอลเลย์บอลเลยนะครับว่าการยิงประตูแต่ละครั้งของทีมชาติที่เจาะเข้ามาเนี่ยมันขึ้นเกมยังไงมันขึ้นเกมได้กี่แบบมันดูได้หมดและผมอยากให้ฝ่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยจริงๆไปท้ายที่ Kings Cup ครับที่กาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพเนี่ยล่าสุดนะครับการแก้ไขปัญหาระบบระบายน้ำเสร็จเรียบร้อย การ top up ทรายนะครับแล้วก็จะเริ่มติดตั้งหญ้าเหลือเวลาอีก3สัปดาห์กว่าๆก่อนการแข่งขันจะเริ่มนะครับคุณหมอประวัติประธานสโมสรพลังการก็บอกว่ามั่นใจเสร็จทันแน่นอนถ้าได้ดูข้อมูลนะครับของทางพันตาที่รับหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้เขาก็ confirm อยู่แล้วนะครับวางแผนเอาหญ้าพาสพาลัมที่รากเนี่ยมันเกาะตัวได้เร็วแล้วทำปฏิกิริยากับยาเร่งได้เสร็จแล้วก็จะเอารถเนี่ยไปบด top ทรายคืออาจจะมีหลุดบ้างแต่มั่นใจนะครับว่ามันออกมาดีแน่นอนเช่นเดียวกับระบบระบายน้ำแบบใหม่ที่มีการติดตั้งนะครับต่อให้ฝนตกหนักการระบายก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้คือเปลี่ยนยกแผงนะครับการสเปรย์น้ำกรณีที่แดดแรงก็พร้อมคือสนามตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีขึ้นตามลำดับนอกสนามก็มีการเคลียร์ไปแล้วนะครับก็เจรจาเรื่องของการจราจรที่ปัญหาติดขัดเนี่ยมีการย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงตอนนี้ก็มีการบอกว่าให้ขยับเลื่อนไปทำหลังจาก Kings Cup จบเช่นเดียวกับตรงแยกวังสารพีที่มีการเพิ่มจุดกลับรถเดี๋ยวก็ปรับช่องการจราจรเพิ่มนะครับแยกต่างๆในหัวเมืองทุกอย่างแล้วครับแล้วก็จะมีการเปิดตัวค่าบัตรในงานแถลงข่าวที่อบจ.กาญจนบุรี 13 สิงหาคมนี้พร้อมกับจับสลากประกบคู่ไปเลยโดยไทยกับอิรักจะเป็นทีมวางอยู่ที่ว่าใครจะเจอฮ่องกงและก็ฟิจิทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Facebook กดติดตามกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าแวะเวียนคอมเมนต์ในทุก channel ของเราแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ